อันนี้เป็นขาจาน SLX ซึ่งผมกล้าพูดได้เลยว่าเป็นขาจานอลูที่คุ้มค่าที่สุดในพศนี้แล้วครับ ทำไมถึงคุ้มค่า คุ้มค่าต่อราคาหมายถึงน้ำหนักต่อราคา น้ำหนักต่อราคาเนี่ย ตามสเปคนี่มันแต่งแล้ว คือตามสเปคเนี่ยครับ ตัวขาจานและตัวใบ 32 นะครับ หนัก 630 โดยประมาณนะบวกลบเล็กน้อย สเปคมัน 630 แต่ ใบเปล่าถ้าเป็นใบ แท้ตรงรุ่นชิมาโน่เนี่ยมันจะเป็นใบเหล็ก เป็นโลหะ มันเลยทำให้ตัวใบเฉพาะตัวใบหนักประมาณ100กว่ากรัม ผมก็เลย เปลี่ยนเป็นใบอลูใบจีนนี่แหละครับ ยี่ห้อตามสะดวกเลยทำให้ใบจีนพวกเนี้ยหนัก ไม่เกิน 80 กรัม มันเลยกลายเป็น ขาจานอลูที่น้ำหนักต่ำกว่า 600 กรัม ถ้าเรารวมใบอลูนะครับ ในราคา 2,000 กว่าบาท เดี๋ยวชั่งดู216 กรัม นี้รวมใบรวมน็อต ทุกอย่าง น้ำหนักขาจาน รวมใบอลูเป็นใบแต่งนะครับ 585 กรัม คืออีกหน่อยก็คาร์บอนแล้วว่ะแต่ว่ามันขาจานอลูมันก็นี่ก็คือเบามากนะครับ กับเทียบกับราคานะครับ สรุปคร่าวๆเป็น ขาจาน SLX M7001 ยาว 175 จับคู่กับใบจีนนะครับ เป็นใบแต่งยี่ห้อ เดลิกน้ำหนักรวมน็อตทุกอย่าง 585 กรัม ซึ่งเบามาก ทำไมผมบอกว่าเป็นขาจานที่คุ้มค่า มันคุ้มเพราะว่า ราคาต่อน้ำหนักนะครับ อย่างแรกมันได้เทคโนโลยี Hollowtech ของ Shimano เลย ก็คือเป็นกลวงข้างใน มีการ จริงๆแล้วเขามี 2 ชิ้นประกบกันมันกลวงกับกลวง ข้างในคือจะกลวง มันก็เลยทำได้บางแล้วก็เบาแล้วก็รับแรงได้มาตรฐานนะครับ อย่างที่2คือแล้ว XT เป็นยังไง ขาจาน XT เนี่ยเบากว่า 10 กรัมนะครับ ในใบ 32 เหมือนกัน 10 กรัมเนี่ยขาเปล่ามันต่างที่ไหน ขาเปล่ากับตัวใบ XT เนี่ยจะใช้ถ้าใบเดิมนะครับ จะใช้ อันเดียวกับ SLX เลย คือ M8001 M7 ถึงใช้ใบเดียวกัน แต่ จุดที่ทำให้น้ำหนักขาจาน เบากว่ากัน 10 กรัม ก็คือตัวขาจานเบากว่า 10 กรัม แค่นั้นเลยครับ แต่ราคาต่างกันหลักพัน ก็ลองชั่งใจกันที่ตัวผมว่าตอนนี้คุ้ม ต่อมา มีอะไรอีกไหมถ้าฝั่ง SRAM เนี่ยที่มีใกล้เคียงสเปคเท่ากันเลยครับ630 กรัมเหมือนกันใน175ใบ32นะครับก็คือ GX ซึ่งผมใช้อยู่ GX เนี่ยมันมาเต็มมาแล้วหมายถึงว่าขาจานใบก็เป็นอลูมาแล้วมันลดไม่ได้แล้วคือมัน630เลยแต่ถ้าเป็น NX เนี่ย NX ก็ตัวขาจานเปล่าผมกล้าพูดน้ำหนักเหมือน GX เลยครับน้ำหนักจำตัวเลขไม่ได้ครับแต่ต่างกันที่ใบตัวใบ NX จะเป็นใบเหล็กมันก็เลยจะหนัก600แก่ๆหรือ700ผมจำตัวเลขไม่ได้แต่ GX จะหนัก630 กรัมแต่ว่าทุกอย่างรีดมาแล้วกลายเป็นว่า Shimano SLX เนี่ยขาจานบวกด้วยใบเดิมที่เป็นเหล็กยังได้630 กรัมพอเราเปลี่ยนใบเป็นอลูก็เบาเลยครับใบจีนก็ 200-300 บาทกลายเป็นว่าความคุ้มค่าต่อราคาต่อน้ำหนักเนี่ยตัวนี้ ตอนนี้ดีสุดแล้วก็เลยเนี่ยใช้ Shimano บ้างใช้แต่ SRAM ทุกคันเลยคันเดี๋ยวคันนี้จะใส่ Merida เพราะว่า เดิมมันเป็น Shimano ไม่อยากเป็นกระโหลก แล้วก็ อยากใช้มานานแล้วแต่ว่าพอดีคันอื่นมัน จังหวะติด SRAM มาแล้วเกลียดวุ่นวายเรื่องกระโหลกครับ ก็เอาไว้เป็นข้อมูลกันครับใครที่หาซื้อขาจานที่เป็นตัวเลือกหนึ่ง มันไม่ได้ถูกเหมือนตัวเริ่มต้นครับมันก็หลัก 2,000 กว่าแต่ว่าเทียบกับตัวอื่นหลายๆตัวเทียบกับ GX NX XT SLX ตัวนี้เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าเงินครับแต่ว่าถ้าใครชอบดีไซน์ อันนี้ก็ตามชอบเลย มันก็ดีไซน์มันต่างกันอยู่แล้ว อันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ